ต้มเส้น เมนูบ้านๆง่ายๆ ไปดูกัน แซ่บๆครับ ต้มเส้น ซี่โครงไก่พี่น้อง เมนูบ้านๆต้มเส้นบ้านเฮานี่แหละ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวจะเอาไก่ลง นี่ สับไก่เป็นชิ้นนะครับต้มน้ำพะโล้คือยังต้มเส้นธรรมดาเฮาเนี่ยนะครับ รอให้ไก่เปื่อยยุ่ย เอาเส้นลง น้ำเดือดครับตักฟองออกเลย เนี่ยตัดฟองออกครับ สูตรไม่ตายตัวนะครับผมแล้วแต่ผู้ใด น้ำซุป ใส่พะโล้หรือว่าต้มธรรมดาก็ได้ส่วนผมนี่ใส่ต้มพะโล้นะครับ ใส่เข้าไป เดือดปุดๆแล้วครับน้ำ เดี๋ยวรอให้ไก่เปื่อยแล้วเราก็ค่อยเอา วุ้นเส้นหรือว่าเส้นร่อนเฮาเนี่ยนะลงเข้าไป พร้อมแล้วครับปรุงแล้วเรียบร้อย ไก่สุกแล้วพี่น้อง ใส่เส้นร่อนหรือว่าวุ้นเส้นวุ้นเส้นแห้งก็ได้วุ้นเส้นแห้งนะครับเอาลงไป แล้วแต่ปริมาณใครที่ชอบนะครับเอาลงเลย เนี่ย ผมจะใส่ประมาณสักสามห่อ น้ำซุปกลมๆแล้ว รออีกพักนึง นะครับแล้วก็ปรุงแต่งด้วยถ้าผู้ใดอยากได้ลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นไปเลย ผมผมอีกพักนึงผมใส่ลูกชิ้นลงไป ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยครับผม มากน้อยตามใจชอบ รอระยะเวลาให้สุก เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มเส้น บ้านๆ ปรุงเครื่องตามใจชอบวันนี้พี่น้อง โรยด้วยต้นหอม หอมกลุ่นครับ กระเทียมเจียวครับเพื่อความหอม ใส่ถั่วงอกลงไป ยั่วๆครับ เมนูบ้านๆครับ สด